สวนตาเยื้อยพามาชม อินทผลัมพันธุ์บาฮีเนื้อเยื่อนะครับ แลบ OPD ซื้อมาจากสวนปีชานะครับ บาฮีต้นนี้อายุย่างเข้าสู่ปีที่ 5 นะครับ ปีที่แล้วยังไม่ยอมออกจั่น ก็อาจจะเป็นเราไม่ค่อยได้ดูแล วันนี้มา ทำหญ้าแล้วก็พรวนดิน การพรวนดินนะครับ ให้ห่างจากต้นประมาณเมตรครึ่งหรือ 2 เมตร อันนี้ทำ ก็ ประมาณนี้นะครับ เมตรครึ่ง เดี๋ยวมาดูต้นที่ 2 ครับ ต้นที่ 2 นี้ก็ เป็นพันธุ์บาฮีเนื้อเยื่อเหมือนกันครับ เพราะว่า เมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วนี่โดนด้วงเจาะ แต่เราก็ มาดูได้ทันจัดการเรียบร้อย ก็เป็นพันธุ์บาฮีเนื้อเยื่อ ก็ซื้อมาจากที่เดียวกันครับ เป็นแลบ OPD ก็มาทำหญ้าประมาณนี้ครับ ส่วน ปุ๋ยจะเน้นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักครับ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ปีนี้ก็น่าจะออกจั่น พอย่างเข้าสู่ปีที่ 5 ส่วนต้นที่ 3 มาดูต้นที่ 3 ต้นที่ 3 ก็เป็น บาฮีเนื้อเยื่อเหมือนกันครับ ออกมาก็จะเป็นลูกสีเหลืองนะครับ ปีนี้ ก็ยังไม่ออก ปีหน้า เข้าสู่ปี 5 ก็น่าจะออก แต่เขาออกหน่อมา 2 หน่อ หน่อนี้สามารถตอนได้นะครับ ก็กะว่าถ้าออกจั่นจึงจะตอนเขา เพราะว่าต้องให้เขา อายุได้ประมาณ 2 ปี การออกหน่อจึงจะสามารถตอนได้ ส่วน อีกพันหนึ่งที่สวนเรามันมีโคเนซี่เนาะ โคเนซี่ ก็จะพาไปดูพรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้ยังทำหญ้าไปไม่ถึง ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปดูโคเนซี่